The Super Mario Bros. Movie หนังใหม่สร้างโดย Illumination เจ้าเดียวกับ Minion หนังเรื่องนี้จะสนุกไหม ไปฟังกันครับ
ก่อนที่จะรับฟังเราบ่น ฝากกระทืบไลค์ ต่อย Subscribe และทุบกระดิ่งให้แตกไปเลยนะครับ
ก็ต่อจากนี้นะครับ ผมจะมีการรีวิวแล้วก็อาจจะมีการสปอยนิดหน่อยนะครับ ใครที่อยากจะไปดูที่โรงศพ เอ้ย อยากจะไปดูที่โรงหนังเองก็ปิดกันไปก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบนะครับ The Super Mario Bros. Movie นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปดูเนี่ยก็เป็นการดูหนังที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรก่อนก่อนจะเข้าไปในโรงนะครับ แล้วตัวผมเองก็ไม่ใช่ตัวเป็นแฟน mario อะไรด้วย ผมไปดูเพราะว่าเออผมเคยเล่นเกม mario อะไรอะไรมาก่อนอ่ะเออเล่นแบบตอนสมัยเด็กๆ ผมชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเข้าไปดูแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ปรากฏว่ายังไงครับ ปรากฏว่าแม่งโคตรดีมาก แม่งสนุกจริงๆอ่ะ เออผมไม่ได้แบบอวยอะไรเงี้ยแบบ เพราะว่าแบบหนังมันแบบมันเป็น ผมคิดว่ามันเป็นหนังแอนิเมชันของปีนี้ได้เลยนะ เออถ้าแบบในช่วงที่เหลือของปีนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่าหนังเรื่องนี้นะ คือแบบหนังมันเก็บทุกรายละเอียดดีมากครับ แบบมันถอดแบบออกมาจากเกมที่ผมเคยเล่นน่ะ ซึ่งแบบ เอ้ย มันตรงกับที่เราตั้งเป้าก่อนที่จะไปดูเว้ยที่แบบว่า ผมไปดูเพราะว่าผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน มันก็เลยแบบโป๊ะเชะเลยครับ แบบไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครต่างๆ เสียงเพลง เอฟเฟกต์ที่เราแบบคุ้นหูตั้งแต่เด็กๆ ที่แบบเราฟังเพลงเสียง mario อ่ะ เสียงแบบตืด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 เนี่ยเออ กูไม่รู้กูทำเสียงถูกเปล่านะ แต่แบบมันเสียง mario อ่ะ คือแบบทุกอย่างมันใช่อ่ะ แบบอิฐลอยฟ้าแบบอิฐลอยฟ้าที่แบบตัว mario จะต้องเดินตรงบนอิฐใช่ไหมเออมันก็ใส่เข้ามาในหนังแล้วแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบไอตัวเห็ดเพิ่มพลังต่างๆ ที่แบบเราตัว mario กินแล้วแบบตัวแม่งขยายร่างขึ้น หรือจะจะเป็นตัวซูเปอร์สตาร์ไอตัวดาวที่แบบ mario กินเข้าไปจะแบบจะไร้เทียมทานอะไรอย่างเงี้ย แบบทุกอย่างมันอ้างอิงมาจากเกมหมดเลยครับเรียกได้ว่าแบบ โอ้โห เต็มอิ่ม เต็มอิ่ม แล้วไม่ใช่แบบแค่เกม mario นะครับ ยังมีการจับเอาตัวละครตัว Kong Destroyer เข้ามาในเข้ามาในเรื่องด้วย หรือแบบจะเอาตัว Mario Kart ที่แบบเออใส่เข้ามาในเรื่องอีกด้วย Mario Kart อะที่เราเล่นเกมแข่งรถ mario อะที่แบบใส่ detail ต่างๆ อัดเข้าไปในหนังนะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆ mario หรือไม่ต้องแฟน mario อย่างเดียวอะแฟนๆเกมสาวกเกม Nintendo จะต้องแบบปลื้มปริ่มกับหนังเรื่องนี้มากๆแน่ๆครับ แล้วแบบการใส่ fan service อะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะแบบจะเป็นการกระโดดลูดเสาธงที่แบบเออเราเล่น mario ทุกๆเกมแต่ละในแต่ละด่าน ตอนจบเกมเราต้องกระโดดลูดลูดลูดเสาธงใช่ไหมเออมันก็มีแบบ mario มันแบบเออใส่เห็ดพิเศษอะไรต่างๆ เข้ามาในเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะแบบเห็ดแมว เห็ดแรคคูน เห็ดแบบกินแล้วย่อส่วนหรือเห็ดน้ำแข็งหรือแบบเห็ดดอกไม้ไฟเรียกแบบ โอ้พระเจ้าแต่ละฉากที่แบบ ไอเห็ดเหล่านี้มันปรากฏมาในหนังที่แบบโอ้โหแม่งพีคมากแม่งแบบส่งเอฟเฟกต์กับหนังเอฟเฟกต์ในการที่แบบเพิ่มอรรถรสในการดูหนังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วแบบ การใส่รายละเอียดเพิ่มเข้ามาในหนัง detail แบบต่างๆเนี่ยผมว่าเออมันตระการตามากครับ โอ้โหแบบ detail ต่างๆที่แบบเราไม่ไม่ได้แบบรู้มาก่อนหรือแบบเออทุกทุกคนอาจจะรู้มาแล้วแต่ผมอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมได้พอพอผมดูหนังเรื่องนี้จบแล้วแบบได้รู้อ่ะมันก็แบบโอ้โหมันมันแบบมันดีอ่ะมันไม่ได้แบบเป็น detail ที่แบบปัญญาอ่อนอ่ะเออแบบอย่างเช่นอะไรแบบ เออที่ผมไม่รู้คนอื่นรู้อยู่แล้วเปล่านะที่แบบ ที่เราเห็นในตัวเกมที่แบบตัว mario แม่งมุดเข้าไปในท่อได้อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ในตัวหนังก็ยังได้แบบเอาจับจุดเนี้ยมาเชื่อมโยงกับที่ว่าตัว mario เนี่ยเขาเป็นช่างประปาเออในเรื่องที่แบบก็แบบไอตัวที่ตัว mario กับตัวน้องตัวน้องเขานะชื่ออะไรนะน่าชื่อลุยจินะที่แบบออกมาแล้วแบบเปิดเป็นบริษัทเออช่างประปาแบบซ่อมซ่อมน้ำรั่วอะไรเงี้ยก็แบบเออมันก็ make sense กับที่แบบเราเห็นในเกมที่แบบ mario แม่งมุดเข้าไปในท่ออะไรเงี้ย เออหรือแบบจะเป็นที่แบบไอตัว mario ที่กินเห็ดเข้าไปแล้วแบบตัวขยายร่างอย่างนี้นะฮะแต่ว่าในหนังแม่งใส่ใส่ใส่รายละเอียดไว้ว่าแบบตัว mario แม่งไม่ได้ชอบเห็ดนะจริงๆอ่ะเออแบบเขาขั้นเกลียดเลยอ่ะแบบไม่กินอ่ะแต่คือแบบในเรื่องแม่งก็แบบใส่เข้ามาแล้วแบบกินแล้วแบบตัวขยายขยายใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบตัว mario แม่งตัดสินใจที่แบบเออถึงแม้กูจะไม่ชอบเห็ดอ่ะกูก็ต้องแดกเข้าไปที่แบบเพื่อที่กูจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อ่ะเออซึ่งใน character mario อย่างที่เรารู้ๆกันคือแบบมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจทำเพื่อผู้อื่นอะไรอย่างงี้นะก็ได้แบบอื้อหือใช้ได้เลยกินใจนะแล้วแบบ ก็สำหรับดูมาบ่นนะครับผมให้คะแนน The Super Mario Bros. Movie อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับโอ้โห คือ คือทุกอย่างมันลงตัวกลมกล่อมจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบงานภาพที่แบบดูละเอียดดูแบบเขาตั้งใจทำมากๆครับแบบที่ผมดูแบบเขาสื่อออกมาให้เราแบบโอ้เขาตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นแบบฉากต่างๆหรือแบบฉากซีเรียสฉากซึ้งกินใจหรือฉากฮาทุกอย่างมันมีใน mario ภาคนี้หมดเลยครับเออแบบฉากฮาโดยเฉพาะแบบทุกฉากที่แบบไอตัวบาวเซอร์ไอตัวร้ายที่เป็นตัวเต่ามีกระดองมีหนามนะมันออกมาแต่ละฉากที่แบบออกมาเล่นเปียโนแล้วก็มโนว่าตัวเองจะได้แต่งงานกับตัว princess นะ คือแบบ <laughs> เออแม่งโคตรฮาเลยแต่ละอันเนี้ยซึ่งตัวละครนี้ก็ได้แบบตัวอะไรนะแจ็คแบล็ก คือถ้าทุกคนได้เคยดูจูแมนจี้มาก็น่าจะรู้จักตัวแจ็คแบล็กนะเออเขาได้มาให้เสียงแล้วก็มามาพากย์ในตัวละครเออบาวเซอร์ตัวนี้นะซึ่งก็แบบเออถึงอารมณ์ดีมากนะ ส่วนตัว mario เนี่ยก็จะได้ตัวชื่ออะไรนะคริสแพทเออจาก Guardian Galaxy มาให้เสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับยิ่งตอนจบที่แบบโอ้โหมีการแบบหลุดออกมาในโลกจริงๆที่แบบ mario อาศัยอยู่คือแบบแม่ง peak เลยอะที่แบบตัวบาวเซอร์แม่งโผล่มาพร้อมทหารแล้วแบบมาบวกกับไอตัว mario อะ คือแบบแต่ละฉากแม่งแบบอื้อหือแล้วแบบตัว mario ที่แบบได้สุดท้ายได้ได้ได้กินในตัวอะไรนะ ไอตัวซูเปอร์สตาร์แล้วแบบกลายเป็นโอ้โห mario ไร้เทียมทานเออที่แบบได้ไอตัว mario แล้วก็ตัวน้องเขานะแม่งเหมือนแบบเออแม่งแล้วแม่งก็แบบไปสู้กับไอตัวบาวเซอร์คือแบบผมว่าโหแม่งเหมือนแบบ <laughs> ถ้าใครเคยได้ดูเรื่อง อาร์ อาร์ ก็แบบเออคล้ายๆนั้นเลยนะแบบโชว์โชว์โชว์พลังอ่ะกูไร้เทียมทานอ่ะ แบบอย่าอัดไอตัวบาวเซอร์ยับเลย ก็หนังจบมันก็จะมี end credit สองตัวนะครับ ก็อย่าเพิ่งลุกกันไปไหน เพราะว่าดูเหมือนแบบจะมีการทำภาคสองออกมาด้วยนะครับเออในการที่แบบเออ end credit ตัวตัวที่สองนะ ก็ต้องลุ้นให้ตัวหนังทำกำไรให้ได้มากๆนะครับ เราก็จะได้ดูเออเดี๋ยว mario ภาคสองกันต่อ ก็ก่อนไปผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดูมาบ่นด้วยนะครับ ก็วันนี้ดูบ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ